สวัสดีคุณลูกค้าแฟนเพจ Facebook กระเป๋าหนังแท้ by น้องนุกทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องนุกก็จะมาอัปเดตกระเป๋าหนังจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นรุ่นคลัสหรือว่าทรงคัดนั่นเองนะคะ วันนี้มีมาให้ชมหลายสีด้วยกัน ไซส์ขนาดจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วสูง ห้าจุดห้า นิ้ว ราคาโปรโมชั่นจัดจำหน่ายอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้น เป็นส่วนบริเวณกระดูกกลางหางจระเข้นะคะ เริ่มต้นให้รับชมกันที่สีน้ำตาลทองใบแรกเลยนะคะ อันนี้นุกก็จะใส่สายสะพายยาวไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สายของเขาจะเป็นสายหนังจระเข้แบบนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะคุณลูกค้าคะ เดี๋ยวให้ชมความสวยงามรอบใบเลยนะคะ เริ่มต้นที่บริเวณด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆหมุนให้ชมด้านหลัง คุณลูกค้าชมลายนะคะ ชมกระดูกแต่ละปุ่มแต่ละเม็ดก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดออปชันด้านในให้ชมด้วยนะคะ รุ่นนี้เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอช่องอเนกประสงค์ ช่องซิปตรงนี้แล้วก็จะมีช่องตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในซับในบุด้วยหนังวัวเกรดพรีเมียมนะคะ ไม่มีช่องอะไรเลยนะคะ ด้านในคือตัวนี้ก็คือรองรับไว้ใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ใส่แป้งตลับนะคะ ลิปสติกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ สิ่งของที่จำเป็นที่สาวๆเราจะต้องพกไว้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่ไว้ถือออกงานได้สะดวกสบายเลยนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ คุณลูกค้าสนใจสีน้ำตาลนะคะ สามารถแคปภาพแล้วมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องนุกได้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องนุกก็จะมารีวิวให้ชมหลายสีด้วยกันนะคะ วันนี้มีสีน้ำตาลแล้วก็จะมีสีน้ำตาลเข้มนะคะ เมื่อกี้น้ำตาลแทน อ่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลเข้มนะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า หนังจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ด้านในนะคะ มีสายสะพายยาวให้ทุกใบเลยนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสาวๆที่กำลังมองหากระเป๋าไว้แบบไปออกงานนะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลย ต่อไปสีเขียวนะคะ สีเขียวสวยๆ ปล้องงามๆนะคะ ยิ่งใช้หนังจระเข้ยิ่งสวยยิ่งเงา จระเข้เป็นสัตว์แห่งความโชคดี หนังของเขามีความเหนียวและทนมากๆนะคะ ใช้งานทนทาน ห้าถึงสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่เลยยังได้นะคะ เพราะว่าราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยในช่วงโควิดนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าอ่ะ สีเขียวพร้อมส่งมากๆเลย น้องนุกทำเป็นคลิปให้ชมสั้นๆ แล้วก็กระชับนะคะ แล้วก็รีวิวเฉดสีให้ชมด้วยนะคะ ออปชันด้านในจะเหมือนกันทุกประการนะคะ นี่คือสีน้ำเงินสดค่ะ สำหรับสาวๆที่ชอบความสดนะคะ ชอบความแบบว่าไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร นะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ ถือออกงานได้นะคะ เด่นแน่นอนนะคะ ด้านในค่ะ นี้เลยนะคะ สีต่อไปนะคะ สีกรมค่ะ หรือว่าน้ำเงินเข้มนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งแน่นอนค่ะ มีของแถมให้สองชิ้นนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ แถมพวงกุญแจให้สองชิ้นแบบนี้นะคะ จะส่งฟรี และมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ต่อไปค่ะ รุ่นนี้สีดำหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าไม่มีสีดำนะคะ จะมีสีตามที่น้องนุกโชว์เลยนะคะ อันนี้คือสีขาวมารยาค่ะ หางใหญ่นะคะ จระเข้อายุไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด ปีแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่นะคะ หางใหญ่ๆเว่อร์ๆแบบนี้เลยนะคะ วัตถุดิบที่จัดอันดับมาแล้วนะคะว่าเป็นวัตถุดิบที่เลอค่าต้นทุนการผลิตสูงที่สุดในโลกนะคะ ต่อไปค่ะ สีชมพูตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ อ่า เขาเรียกว่าตัวดันทรงไว้นะคะ สีชมพูหวานๆค่ะ หางใหญ่ๆนะคะ สวยๆ เงาๆเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดนะคะ เห็นไหมคะ เป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้นะคะ สีชมพูนมนะคะ แล้วก็น้องจะมีสีชมพูเข้ม มีสายสะพายยาวให้ทุกใบนะคะ คุณลูกค้า นี่ <laughs> ด้านใน สวยมากๆเลย เดี๋ยวนุกจะเทียบสีชมพูให้ชมนะคะ ทั้งสอง ทั้งสองชมพูเลย เผื่อคุณลูกค้าต้องการเทียบสีแล้วก็แคปภาพนะคะ นี่เลยค่ะ สวยสดทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินสดแล้วก็สีกรมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลทองน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้คือจะเทียบให้ชมนะคะ ว่าสีไหนสวยกว่ากัน สีไหนที่คุณลูกค้าจะตัดสินใจว่าจะเอาไหนดี น้ำตาลไหนดีนะคะ น้ำเงินไหนดี ชมพูไหนดีนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ราคา สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็หนูจะรีวิวสีขาวกับสีเขียว <laughs> นะคะ อีกรอบหนึ่ง เทียบสีแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ สามพันสองร้อย บาทพร้อมส่งขนาด เก้าจุดห้า นิ้ว สูง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ โปรโมชั่นพิเศษชอบสีไหน ใบไหนแคปภาพแล้วทัก inbox มาได้เลย แล้วก็ก่อนจากกันในคลิปนี้ก็จะรีวิวอีกสักรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้ละไซส์จะอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วนะคะ สูง สี่ นิ้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้จะมีสายสะพายแบบนี้นะคะ เป็นสายอ่าโซ่แล้วก็หนังวัวนะคะ ตัวนี้สามารถถอดสายออกได้นะคะ ใช้แทนกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะ รุ่นนี้สีแดงนะคะ ปล้องสวยมากๆนะคะ ฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ มีแค่สองใบเองนะคะ รุ่นนี้ ซับในเป็นหนังวัวเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะคะ มีช่องอเนกประสงค์ช่องซิปให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้สายคือถอดออกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าถอดแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่อยากใช้สายก็ถอดแบบนี้ได้นะคะ ของแถมสองชิ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ อ่ะ อันนี้คือสีแดงนะคะ ดูปล้องนะคะ สะพายได้นะคะ แล้วก็ถือเป็นคลัชออกงานได้เลยนะคะ มีช่องเสียบบัตรให้หลายช่องมากๆนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีสีดำนะคะ ที่พร้อมส่ง ตัวนี้ดีไซน์ตัวนี้เก๋มากนะคะ น้องนุกจัดราคาให้แบบเบาที่สุดในปัตตภีแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนังท้องปล้องนะคะ คุณลูกค้าสนใจสีไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดำหรือแดงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แคปภาพแล้วทัก inbox มาหาน้องนุกได้เลย สำหรับคลิปรีวิวในวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ